สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ นะครับผม ตอนนี้ก็ปิ้งปลาทูเค็มนะครับพี่น้องนะ วันนี้เราเมนูง่ายๆ นะครับ FC เนาะ ก็ปิ้งปลาทูเค็มกินกับส้มตำนะครับ ก็น่าจะได้ส่วงวะส่วงวะแน่พี่น้องเนาะ นะครับ วันนี้ก็หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลเนาะ ก็ผมอดใจไม่ได้นะ หมอบอกให้ผมพักผ่อนนะครับพี่น้อง หมอบอกให้ผมพักผ่อนมันไม่ใช่นะครับ พี่น้อง FC ผมไม่รอช้าเลยนะครับนะ ผมไปใส่อีโง่นะฮะ FC นะ ก็ใส่อีโง่เสร็จนะครับ ก็เข้าไปทำการขนเตียงนอนนะครับ เตียงนอนที่ผมนอนอยู่ที่กกอกนะ แล้วก็เอามาไว้อยู่ที่บ้านแม่ยายนะครับ ก็ให้แม่ยายนอนเนาะทุกท่าน แล้วทีนี้แม่ยายผมกับพ่อตาเนาะออกมานอนนะ อยู่ที่ข้างคอกหมูนะครับ เพื่อนก็เลยบอกว่าให้ผมเข้าไปเอาที่นอนเตียงนอนมาให้เพื่อนนอนเนาะ ก็เลยเข้าไปเอาเนาะทุกท่านนะ แล้วก็มานอนพักผ่อนอีกนะฮะ FC นะ ว่าจะนอนแสบๆ นะครับพี่น้อง มันก็ไม่แสบนะครับ <laughs> นะ หมอบอกให้ผมพัก 1 อาทิตย์นะครับ ให้ทำงานก๊อกๆ แก๊กๆ บริเวณบ้านนะ ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ อาการของผมนะ เมื่อเช้านะครับ ผมตื่นเช้ามานี่ มันหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ แล้วทีนี้มันดันขึ้นมานะ มันก็เลยเกิดอาการอ้วกนะ FC นะ ก็หมอบอกว่าทำงานหนักเกินนะครับ ให้พักผ่อนเนาะนะครับ ก็เชื่อความหมอนะครับ <laughs> เนาะ เชื่อความหมอพี่น้องนะครับ ก็ไม่ได้ทำงานหนักนะ FC เพราะว่างานดำนา นะของผมก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับ อ่ะไปดูแม่มาต่อยกัน วันนี้จัดเมนูอะไรให้พวกเราได้ทานกันอ๋อ แม่จัดเมนูอะไรครับ
แกงไก่ใส่ฟัก
โอ้โหแกงไก่ใส่ฟักได้เหรอ
ตัดกำลัง
แม่ เจ้าทำไมแกงไก่ตัดกำลังค่อยอ่ะ
แกะใส่
โอ้ยแม
มันมั่นฟดออกๆอยู่นะ
ครับผม
ก็จะไปหาไม่ได้ปลาเนาะเห็นยังไงจ้ะ
เอาปลาเพิ่งไปใส่แม่ใจเย็นๆ
เอามาแกงใส่ข้าวคั่วนี่นะ
เอามาแกงใส่ข้าวคั่ว
หนูมาน้อยยังกระดิกหู
ย้อนแสงด้านนี้ดีกว่า
มันกำลังฟดออกๆกำลังจะใส่ผักแล้วก็
กำลังฟดออกๆนะ
สุกแล้ว
ไก่มาจากไหนนะแม่
ไก่เหรอตามท้องตลาดเยอะแยะ
อ้าว โอ้พี่น้องแกงไก่ใส่ฟักเนาะ
อันกระดูกมันนี่เนี่ยวันนั้นนะเราทำลาบไก่ใช่ไหม กระดูกแข้งกระดูกขามันนะเราไม่ได้ทิ้งว่าจะทำน้ำซุปแต่ไม่ได้ทำ ก็เลยรวมๆกันไว้ มันเหลือขาไก่ อยู่ขาหนึ่งขาใหญ่ๆนะแม่ก็เลยไปซื้อ ปีกมันมาเพิ่ม
นะ พี่น้องก็
ก็เลยเป็นอาหารมื้อเย็น
โอ้ยสดร้อนๆเนาะ FC เนาะ นี่ครับ เรื่องทำกับข้าวนะฮะ FC ไว้ใจแม่มาต่อยได้เนาะ
แซ่บบ้างไม่แซ่บบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
เสร็จแล้ว
เตรียมลุ้น
<coughs> ชิม
นะครับพี่น้องนะ ลุ้นชีราดเนาะ ว่า ง่วงผมมันจะถูกปลาหรือเปล่านะฮะ
เอ้ยนึ่งข้าวเด้อ แม่แล้วนะเนี่ย
ชิมก่อน ชิมนะครับพี่น้อง FC
เต็มบ่วง ปิดแก๊สนะ ไม่ดูไม่มีข้าว
โอ้ ไม่ปรุงอีกเลยเหรอ
ไม่
โอ
แม่ชิม้ เค็มหรือจางก็ต้องกิน เค็มหรือจางก็ต้องกิน
ห่วย ไม่เฮ็ดแซ่บแต่วันนี้พี่น้อง <laughs> เนาะ
แกงกันมา
เออ
อีกเมนูหนึ่งอ่ะ
หืม โอ
ย่างไส้กรอกข้าวแล้วก็ตำบักหุ่ง
้ อันนี้เมนูอะไรนี่แม่
ตำบักหุ่ง
อ๋อตำหมักหุ่งนะฮะ FC เนาะ
แต่รอจนกว่าสมาชิกเราจะมาหมด เราค่อยตำเพราะว่ามันจะไม่อร่อย
ตำบักหุ่งพี่น้องยามมื้อแลง นะครับ
มานึ่งข้าวเด้อ
ก็เมนูง่ายๆ อันนี้ข้าวต้มเนาะ โอ้ย พอไปทิ้งแล้ว นี่อะไรติ้ง
ไปพลิกหน่อย
ฮะ
พลิกหน่อย
โอ้ พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะ เอา มันไม่สุกเลยนี่
มันไม่สุกอะไร ให้พลิก
พลิกยังไงนี่
คีบก็มีนะ
มันคีบไม่มีนี่ มันคีบไปไว้ไหน
คีบก็อยู่ทั่ว แล้วใครจะไปวางไว้ทั่วที่ พลิกแล้วก็เอาอีกนาทีนึง โอ้โห
มันน้อยนาทีเลย มันยังไม่เปลี่ยนสีเลยนี่ อะไรนี่ เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเมนูไส้
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ไส้กรอก
เออ ก็ไส้กรอกเนาะ โอ้ยเนาะ
เอาน้ำใส่กระติกเลยเด้อมาเลย
เอา เอา น้องมาต่อยก็หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จเนาะ ก็ออกมาทำการ เอา ยังไม่เสร็จบ่ลูก
ยัง
ออกมาทำ เอ้า หม้อข้าวทำไมมันเอียงอย่างนั้นน่ะ มันเอียงอ่ะ
มันไม่ได้เอียง
นะ
มันตกข้างบนมันเอียง
ก็มาต่อยออกมาทำการหุงข้าวนะฮะ เก็บกวาดเนาะ ล้างถ้วยล้างจานนะครับ <coughs> โอ้ เมื่อสักครู่นี้ก็เลาะดูข้าวนะครับพี่น้อง โอ้ สวยงามมากเลยนะครับ FC เอ้า แค่นี้ก็พอได้กินอยู่เนาะ เจอกันใหม่ครับทุกท่าน สวัสดีครับ